หลบไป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  โอ้ขณะนี้ล้อมไปหมดแล้ว <laughs> เออซ่อมไว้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  <laughs> อีกุล่าหน้าหมู เฮ้ยผู้ใดอิจฉาเนาะโอ้ยเป็นตาอิจฉาเนาะเป็นตาอิจฉาเนาะเออเป็นตาอิจฉา เป็นตาอิจฉาเออคำกับอิจฉาสองคำกับอิจฉาเออเอาเอาอิจฉากับอิจฉาอืมเออเพื่อมึงสิได้สบายใจ เนอะเพื่อมึงสิได้สบายใจเพื่อสิได้บำบัดมึงขึ้นมาอืมบำบัดให้มึงจิตใจมึงสิได้ฮู้ว่าโอ้ยคนอิจฉานะคนอิจฉาอย่างงี้นะ <laughs> เอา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 เออมึงภูมิใจว่ามีคนอิจฉาจังสินะอืมคนนั้นก็อิจฉาคนนี้ก็อิจฉาทั้งๆที่พวกมึงนี่นะรู้ทั้งรู้ว่ากูไม่มีอะไรเลยแต่พวกมึงน่ะอิจฉาว่าซั่นว่าเออ เอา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 อิจฉาก็อิจฉาเพื่อมึงสิดีขึ้นเพื่อมึงสิปวนให้มันไข้ขึ้นซั่นเด้ <laughs> ก่อนก่อนอื่นเด้อก่อนอื่นให้คนอิจฉาน่ะ มึงข้ามไปหาอีหมออินอีหยอยดูเออ มึงข้ามไปหาอีหยอยดูเออ ไปไปเบิ่งอาการอีหยอยดูนั่นอีหยอยมันขึ้นใกล้เสียนซี่แงแก่แล้วนั่นไปไปเบิ่งอีหยอยให้พวกกูเบิ่งกันน่ะไปไปเร็วๆแน่ ก็ยังไม่มีปัญญาไปดูอีหยอยเลยเห็นไหมอีหยอยบอกว่าอีหยอยมันวัดถนนเหรออีหยอยมันรถล้มว่าสั่นว่าเออ ข้ามไปเมืองอีหยอยกันน่ะข้ามไปเมืองใจอีหยอยซะก่อนไป เร็วๆเออ ข้ามไปเมืองให้พวกกูอั่น ให้อิจฉาเนี่ยไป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 อยากอิจฉาดิอืมไปเร็วๆเร็วๆ <laughs> ก็ กะกะไปบ่ได้เพราะหยังไม่มีปัญญาเออ ขี้ทุกข์เขาเขาเขาบอกขี้ทุกข์ก็สิเครียดอืมสิเครียดหยัง เออสิเครียดเฮ็ดหยังคือว่ามีแต่เรื่องให้คนอิจฉาอยู่เออ เอาเอาอิจฉากับอิจฉาเออเออโอเคโอเคโอเคตามนั้นนะอืมตามนั้นตามนั้นโอเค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 เอออิจฉากับอิจฉาเว้ยเออ เออ เอาคิดมึง เออ ไปใส่เงิน เออบ่เกินสี่ห้าร้อยเมื่อวานนี่คือคุยโวโอ้อวดอยู่ว่า เออใส่เงินส่ำนี้ส่ำนี้หนึ่งว่าซั่นว่า อืมภาษาว่าซั่นว่าสิข้ามไปภาษาว่าซั่นอืมเฮ้ยแต่ไม่มีปัญญาไม่มีปัญญาไปดูอีหยอยเลย เออ <laughs> เอากะสำพอเนาะสำพออีหยอยมันฮักเอียนเนาะมันฮักเอียนแคะแขวแมงเพราะหยังอีแคะแขวแมงมันมันดูแลแม่มันดีเด้ตอนมาเฮ็ดงานนั่นเนื้อย่างเนื้อหยังจังซี่เนาะมันก็ส่งเสียอั่นให้แม่มันเด้มันดูแลแม่แม่มันก็บอกอยู่เด้ว่าทุกมีอยู่มีกินก็เพราะเอียนแคะแขวแมงเด้อีหยอยว่าเด้นี่เออแต่ส่วนเอียนอดโอ้อวดว่าเจ้าของมีเจ้าของเออแต่ไม่มีปัญญาไม่มีปัญญาไม่มีปัญญาที่ว่าเสียนส่งเงินทองให้อีหยอยอีหยอยออกมาบอกเลยนะอืมมาเฮ็ดงานตั้งแต่อายุสิบสองปีอืมคิดมึงสองพันก็บ่ได้ว่าซั่นว่าอีหยอยออกมาว่าเด้ <laughs> พวกเจ้าต้องอิจฉาเด้อต้องอิจฉาเด้อจ้ะเออนะอีกุล่าหนาหมูมันมีเรื่องให้น่าอิจฉานะหนึ่งเออมีอีลิงอืมมีลูกก็ลูกปัญญาอ่อนเนี่ยน่าอิจฉานะนั่นน่าอิจฉาอืมสองเออมีบักลอยจบผัวก็ผัวพิการนะ <laughs> พวกเจ้าต้องอิจฉาติล่ะเออโตมันเองก็เป็นไบโพล่าเอออู้เออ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 มีเรื่องที่ให้น่าอิจฉาเยอะเออเออบำบัดมันไปเด้อจ้ะเด้อทุกคนบำบัดมันไปอืมใกล้แล้วทุกคนใกล้แล้วอืมอืมว้ายเสียงจิ้งจกหรือเสียงตุ๊กแก <laughs> อดหัวบ่ได้อดหัวบ่ได้เออมือมือก่อนเออแซงให้คนนั่นเออไปนำรถนำลาให้รถอั่นพาคว่ำโน่นนี่นั่นเออเป็นไดบัดอีหยอยอีหยอยอั่นคว่ำซะเองดีนะอีหยอยเป็นแค่มอเตอร์ไซค์นี่ <laughs> ปัญปัญญาสิซื้ออั่นรถใหญ่ให้อีหยอยขี่ก็บ่มีโอ๊ยแต่มอเตอร์ไซค์ก็อีหยอยก็ผ่อนเองอยู่ <laughs> ปานนั้นอยากให้อิจฉาอ่ะๆอิจฉาก็อิจฉาเนาะก็คือว่าล่ะคนป่วยอืมคนป่วยคนบ่เต็มเฮาก็ต้องอันนี้เด้เฮาก็ต้องบำบัดด้วยกันว่าเออเขาให้อิจฉาก็อิจฉาเนี่ยทุกคนพิมพ์คำว่าอิจฉาเนี่ยทุกคน ไปก่อนจ้า มาส่ำนี้ล่ะ เออ ไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า ไว้ เงียบเงียบ ไว้ เอาเอาเอาอันนี้อีกวะเอาเอา ฮะเอาอีนี่อีกเนาะจักเที่ยวเนาะจักเที่ยวเนาะ
โอ้ขณะนี้เจ้าหน้าที่ไว้ล้อมไว้หมดแล้ว เออ นะ จะออกทางไหนเหรอ ออกทางทุ่งนาเหรอ หรือออกมาทางข้างหน้า เออ ล้อมไว้หมดแล้วโปรดอยู่ในความสงบ นะ ห้ามขัดขืน ห้ามขัดขืน นะ เออ ห้ามขัดขืน เออ นะ อยู่กับที่ หมอบลง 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 หมอบลงเดี๋ยวนี้
<laughs> เฮ้ยออกมาพ่อในหัวเนาะทุกคนไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า